ซ้าย
ตรงมาตรงมา
อ่า
ตรงมาตรงมา
โอเค โอ้เหลือนิดเดียว เดี๋ยว โอ้ย
มันมันมันคมนะนั่นน่ะ ก็ใส่
ยังไงโอ้โห
เออ สวยก็ใส่เหมือนกัน
เต็มเต็มแล้ว พวกทหาร
ไม่ใช้นิ้วกลางไง
ไม่ไม่ยอมอยู่เพราะ และนี่คือที่พักของคืนนี้นะครับมาถึงแล้วภูธารารีสอร์ทนะครับ ใครๆที่จะกางเต็นท์กลางฮะใครๆที่จะนอน เอ่อเปลก็ได้เลยนะครับ ทีมงานก็มารอแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูสาวๆอยากไปดูสาวๆนิดนึงว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตามครับ มามามาตามมา
เดี๋ยวนะครับเรา หาดูว่าเขาทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ โอ้โห นี่ครับมาถึงแล้วครับ
โอ้ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ไปเล่นน้ำไปแช่น้ำมานี่สองคืนสองคืนเหนื่อยได้ขนาดนี้ เอาเดี๋ยวยังไม่ได้เทเลยใครมาน่ะ
ทำให้บรรยากาศทำให้ภูธารารีสอร์ทดูแคบเข้าไปถนัดตานะเอ้ยเอ้ย อ๋อเขาเห็นแล้ว
หน้าไปหน้าไป พอซ้ายมา
ซ้าย
ตรงมาตรงมา
อ่า
ตรงมาตรงมา
โอเค โอ้เหลือนิดเดียว ไม่มีที่จอดแล้วครับตอนนี้อืมตอนนี้กำลังจัดสรรสถานที่จอดอยู่ นะเพราะว่ายังมีอีกสามสี่คัน อ่านะฮะ นู่นทางนู้นเนี่ยฮะกำลังเข้ามาอีก อืม ที่นี่คือภูธารา
พุทธรา
สวนผึ้งนะครับ นี่ อีกคันหนึ่งก็ ห่างกันประมาณนี้
แต่กลางอันไหน วันที่กลางไหนเนี่ยพอดีเลย
นะฮะ อืม
เดี๋ยวกลางวันนี้เข้ามาหากัน
ขยับไปอีกหน่อยครับไปอีกหน่อย อ๋อ
พอดีไหมอาจารย์พอดีอาจารย์นะ
อืม
เดี๋ยวกลางไม่ฉี่ก่อน
เกาหัว
เกาหัวงั้นงั้นงั้น
เดี๋ยววัดระยะดูก่อน
อ่า
เอาเยอะดูก่อน เดี๋ยวอาบน้ำจะอาบน้ำอ่ะ
ที่นี่นะครับต้องโทรจองก่อนนะครับที่นี่ภูธาราฝั่งเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวฝั่งติดกับแม่น้ำนะฮะกับลำลำคลองนะลำลำน้ำ
ของของผมอะขยับแอบ
เรามาว่ายน้ำแข่งกันกัน
อ่ เดี๋ยวเราจะไปต่อปากตอกตอก
อ่าเราจะไป ต่อปลากระตุกตุก
อืม เดี๋ยววัดระยะดูก่อนนะครับว่า จะสามารถกางได้ไหมโอ้
โอ้ ล่อมาครึ่งแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวผมต้องแอบขึ้นนู่นอีก
โหดมากเลยห่างกัน
ไม่แล้วน้าชายได้หลังคาขึ้นทางไหน
ผมไม่กลางครับ ผมผูกเปนอน ได้เลย
อืม
อ่าแล้วน้าเปิ้ลอ่ะ
นู่นเขามีห้องอยู่
อ๋อ
อยู่แล้วครับ
อืม
มีอยู่ห้าห้อง
เอาเยี่ยม
โอ้โหนะครับนี่ก็อันนี้ความกว้างเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามเมตรสองจุดห้า
สามเมตรคูณห้า นี่มันระดับ เอ่อโรงแรมชั้นห้าดาวแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือพื้นที่กางเต็นท์นะครับ รองรับ ทุกอย่างทั้งฝนทั้งแดด อย่างเดียวที่รองรับไม่ได้พายุครับ
ไอ้หนีมาลงน้ำก่อนเลยนะเนี่ยไม่ลงไม่ได้น้ำอ่ะ
โอ้ยจนลงน้ำจนเปื่อยแล้วเนี่ยมันพากันขึ้นมาแล้วเนี่ย
วันนี้ตำส้มตำไปกินด้วยนะนาเรียมอ่ะ
อืม
นี่เราจะลงเล่นน้ำกันเรา ตกไหม
ทีนี้นอกจากมีที่กลางนะไม่
เยี่ยม
ไม่ตกหรอก
เยี่ยม
อืม
เยี่ยม นอนห้องบอก
นอกจากมีที่กลางแล้วนะครับยังมีมีห้องอีก นะครับมีห้องอีก เดี๋ยว โอ้ย
มันมันมันคมนะนั่นน่ะ ก็เดินชนมันทำไม
โอ้โห
เลือดเลยปะล่ะ
ไม่เป็นอะไรแทงไม่เข้า
ใส่ใส่แหวนช้างเหรอ
อืมใส่แหวนช้างด้วยนะเนี่ย อืม
ยกนิ้วมาหนีเบิ้ง
เนี่ยใส่แหวนช้างนะครับดูดิ
ไอ้สวยก็ใส่
อืม
สวยมึงยกนิ้วไหนบ้าง
ไหน
ก็ใส่นิ้วไหนมึงยกเลยมึงไม่ต้องเกรงใจไผ
โอ้
สวยก็ใส่แหวนช้าง
นะครับดูครับ
สวยก็ใส่ สวยก็ใส่แหวนช้างเอาสวยก็ใส่
ยังไง
เออ
โอ้โห
สวยก็ใส่เหมือนกัน
เต็มเต็มแล้ว พวกทหาร
ไม่ใช้นิ้วกลางไง
ไม่ไม่ยอมอยู่เพราะทหารพรานเขามาทั้งกองพันเลยนะ
จริงเหรอ
เมื่อกี้เหรอ
เออวันเนี้ยโอ้ย
แล้วทำยังไง
พลาดแล้ว
ไม่พลาดหรอก
ทหารพรานเข้ามาเนี่ย
เพิ่งมา
ดูอากาศแล้วไม่อยากน่าอยู่
เขาเพิ่งมาทีหลังไงเขาจะ
เชิญชวนเขามานี่สิ
เชิญชวนด้วย
ใช่
นี่ก็อันนี้ไปอาบนงอาบน้ำมาแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อครับ
ไปเล่นน้ำมา
อืม เดี๋ยวทนิดรีวิวก่อนว่ามีห้องอะไรบ้างผมจะดูก่อน
คิดถึงกัน
นะตอนนี้ก็ทีมงานเขากำลังกางเต็นท์กางเต็นท์ซ่อนกันอยู่นะครับตอนนี้โอ้โหพอดีเป๊ะเลยนะฮะ ตอนนี้ก็อาศัยฝั่งนี้ ใช้เชือกผูกนี่ครับโอ้โห โอ้โหโดนอันนี้ อืม ช่วงนี้จะเป็นช่วงการจัดสถานที่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบหนึ่งตอน
กินอะไรแล้วผมเมาแล้ว
ตอนก็จัดเสร็จแล้วล่ะให้มันดูว่า เนี่ยภาพตอนก่อนก่อนจัดนะครับเดี๋ยวหลังจากจัดเสร็จแล้วเนี่ย จะน่าอยู่น่า ดื่มน่า นอนแค่ไหนนะ
นะอภิรม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มูฟมาที่ที่พักแล้วนะคะ ที่พักของเราก็คือภูธาราสวนผึ้งนะคะ ตอนนี้เราก็เสร็จจากกิจกรรมเตะบอลแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนตอนนี้คือพี่ๆออฟโรดอ่าอะไรนะ เอียงนะบูรพาออฟโรดกับ ซี ดับเบิลยู เอส ก็คือมาอยู่ตรงนี้แล้วก็คือภูธารารีสอร์ทนะคะสวนผึ้งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำกับข้าวกินแล้วก็ตั้งแคมป์กันทำกิจกรรมเล็กๆกันนะคะ
กินแรงอยู่นะ
ตามมาดูกันได้เลยค่ะ
Real time เลยนะครับ real time ของแท้ครับ ที่นี่ราชบุรีสวนผึ้งครับ
โอ้เสียงดังมาก
เสียงดัง
มัน
ใช้ปีกมันนะ
ใช่ครับ ผีเสื้อกลางคืน มันใส่แค่เสียงของปีกมันเด้
ปีกอะไร
เนี่ย
อ๋อผีเสื้อกลางคืนมันจะเปียกปีกมันมันก็จันนะอ๋อผีเสื้อราตรี
ครับ
อันนี้คือผีเสื้อเหรอ
ใช่มันแค่ขยับปีกมันเฉยๆ
นี่คือ
ไม่ใช่มันสั่น ผีเสื้อกลางคืน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเอาเลยครับมากินข้าวด้วยกันครับผม
สวัสดีครับคุณลีโอครับ ทักทายพี่น้องไปทางด้านไปที่บ้านหน่อยนะครับทักทายหน่อยครับลีโอครับ นะครับ อร่อยไหมครับผม
อืมสุดยอดเลยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย
ทักทายไป
หลายเมนูครับ
หาพี่น้องทางนู้นด้วยครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ มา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 ทานข้าวด้วยกันครับผม เมนูเด็ดทั้งนั้นเลยครับวันนี้
เป็นไงครับ
เป็นไปได้อย่าเรียกคนอื่นมากินครับ ขอสงวนไว้เฉพาะสิทธิ์ครับ
ให้บอก
ไม่ได้ห่วงนะครับ
บอกคนไปทางบอกทางบ้านด้วยโน่นโน่น
ฝากอะไรถึงทางบ้านปะ
ฝากถึงทางบ้านด้วยครับ กับข้าวมื้อนี้อร่อยมากครับครัวแม่ครัวแจ่มมากครับ
แหลมเลยนี่ก็เป็นบรรยากาศของบองมีเที่ยวนะครับ วันนี้มาร่วมงานกับทีมออฟโรดบูรพาบาลูบูรพาออฟโรด
บูรพาออฟโรด
ครับ
การบูนครับ
ลิ้นเริ่ม
นี่ก็กิจกรรมก็มีตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตามภาพที่ได้เห็นไปแล้วเมื่อคลิป อี พี ที่แล้วนะครับ
สวยอ่ะ
อี พี นี้จะเป็นช่วงของการเก็บตกนะฮะของวันนี้
สวยไรสวยไปเดี๋ยวเขามาก
กิจกรรมของวันนี้ไปทางไหนบ้างครับ
เราเราจะไป
อันนี้บองบองเอาข้าวสวยไหม
เราจะไปผาสวรรค์
ผาสวรรค์
มือขึ้นถอดไข่บ่เข้มย่ำเสามากเข้มตัวละ
ผาสวรรค์ชั้นเจ็ด
เอารถพี่ยศขึ้นบ่
แต่งานก็เดี๋ยวติดตามว่า
เอาซีวิกไป
เป็นยังไงเอาซีวิกขึ้นไปเนาะ
ไม่เอา
เข็นกลับ
เอาซีวิกสองคันเลย
ซีวิกโฟวิวขึ้นไป
บรรยากาศก็เป็นกันเองนะครับที่นี่สถานการณ์ก็ยังคงต้องรักษาเหมือนเดิมนะครับ
นี่พี่เปิ้ล
ของความปลอดภัยด้านสาธารณสุข
เราต้องรักษาระยะห่างครับผม
ครับต้องรักษาระยะห่างแต่ว่าทีมงานก็ได้ผ่านการตรวจมาหมดแล้ว
ครับผ่านการคัดเลือกทหารมาหมดแล้วครับ
เอาอันสั้นๆสั้นๆ
ถามว่าเจอไหม ไม่เจอหมอครับ
ซ้อนสั้นบ่
ถามว่าเจอไหมครับ
ไม่เอาถังเขียวนะแต่ทางไม่มีอะไร
อันนี้จะแซ่บกว่านั้น
เราพยายามที่จะไม่อยากให้
ว่าว่าอยากรู้ว่าผู้ใดสับตอนไก่ว่ะ
ไอ
เอาแล้วไอ้จมแล้ว
ไอ้ไส้เล่าว่าเล่าถ่วงว่าไอ้ทิมน่ะกินเบิดผู้เดียว ก็เลยให้เตยซับไม่เป็นอันน้อยๆตอนแรกอันซัมบี้หัวเท่หาย
ตอนนี้ยิ้วเขาสั่นดิดๆเลยข้าจะถ่ายรูปไว้
เขาเจ้าเขาสวย
ใกล้ฮอด
มึงเรียกมาว่าเขามึงเขาสวยเขาน้องสวยว่าสันว่าโอ้เขาสวย
มีข้าวสวย
อืมอันนี้ข้าวสวย อันนั้นข้าวเหลี่ยม อันนี้แต่หวดแต่หวดเหลี่ยมถ้าบีเหลี่ยมแต่อันนี้ข้าวของสวย
หวดเลยใช่ไหม
เอาไหม
ใช้ใช้ครกนี้หรือเปล่าที่ที่เทคอนเทนต์
บองเอาข้าวสวยไหมเออก็ผงชูรสเมื่อกี้ไง
ผงชูรสตึ้งน้ำปลา
สวยตักปลาเอง
ก็ได้ใส่น้ำปลาน้องใส่ปลาเดียว
อ๋อนึกว่าบองรวมทีเดียวเหมือนท่าวัดป่ามีอะไรก็ใส่ไป
ตักต้มปลามา
ยังยังยัง
ขอใครเนี่ย
ฮะ
ขอใครเนี่ย
เอาใครไอ้เนี่ยว้ายตายแล้วมันไอ้ไม่ได้กิน
เขาบ่ให้กินไข่เมื่อกี้ตักไปไปเอาไป
ไอ้กินได้
ไปทัวร์
โอ้โหนนแล้ว
แล้ว
เอาเอาเขานี้กันแมวไอ้เอาเขานี้น่วงแมว
ขัดขาเขา
เขาให้กินซ้ำนี่แหละหมอบอกมา
ไก่ตอนน้อยโพด
อืม
ข้าวหาตอนกับ
เขาหาไก่ถึงต้นคาโอ้ยไอ้มากินข้าวเลย
ตอนขาไงก็ตอนไก่แล้ว
ถามหาคนสับไก่
ไม่รู้จะทำไงนะ
เป็นบาปไอ้อยู่
เสียเสียหน้า
กินข้าวสวยกัน
ผมกำชับเตยไปแล้วที่แรกอะไก่ตัวเดียวเนี่ยสามต้นเนาะเรียบร้อยครับสามต้นเนี่ย เสียทิพย์เหมือน
ก้าวหาเอาตอนไก่บ่พอเพิ่งจะตอนหอดตอนเห็ดกับตอนขา
เหลืออยู่ในหม้อทำอีกแล้วล่ะ
อันนั้นมันแกงเห็ด
ที่แรกกันในบุ๊กเอาอันนั้นก้อนหลาไก่มันจมในน้ำ
มีตั้งเห็ดมีตั้งไก่
เพราะว่ามันแกงผักอีตัว
เออเขาเนี่ยไปเขาว่ามัน
เห็นว่าบริสุทธิ์ใส่หมดเนาะ
อืม
ว่ามันไก่ป่าเว้ย
ไก่ป่าไก่แจ้ครับเดี๋ยว
ไก่แจ้
โอ้ยมึงเอามันขันใส่
หน้าสนาม
เส้นผมนี่
ขันตรงไหนตุ๊กตุ๊กตรงนี้บ่
คือจะตีซี่พุ่นไก่ขัน
เอา
มามามา
แล้ว
ครับมา
มาแล้วจ้า
เอาต้มไก่ไปให้เจอป่ะ
ยังไม่รู้เลย
มาตีอ่ะเดี๋ยวยังพร้อมไหมยังเดี๋ยวเขามาแล้ว
นี่แหละอันนี้
โอ้ยเพิ่งจะลงไปนั่งชาบูกันอยู่
มากินมาดิ
มีน้ำจิ้มชาบูป่ะ
ชาบูอ่ะ
มีใครมีเหลือป่ะขอหน่อย
ไม่มีไม่ได้เอามา
มีป่ะเปิ้ล
หนูมีแต่เหล่า
น้ำจิ้มชาบู
ที่จะแถมมากับไอ้นั่น
เพราะว่าไม่ได้ว่าจะทำเมนูงั้นไงเลยไม่ได้เอามา
ขวดซอสไม่มีอ่ะนะโอ้ชาบูอ่ะ
เอาปลาร้า
เอาเอาปลาร้าป่ะล่ะ
ไหนต้มไก่เอาหมด
ต้มไก่ผมผมตักไปไปให้นู่นแล้ว
ตักไปให้แล้ว
ให้นานาโทรไปหาก็ไม่รับสายไง
เตรียมเตรียมตัวนะนะโหกินข้าวเสร็จไปกี่คันอ่ะโอเครถเก๋งด้วยใช่ไหม
รถเก๋งมันขึ้นได้ติ
ได้แต่ว่าลากขึ้น
เอ้าคือว่าแนวนั่น
เขาเอากันเล่นน้ำทาเขาอยู่นี่
ขึ้นในเบิร์ดแต่ว่าลากขึ้นเอา
เอากุ้งไหมทางนู้นอ่ะ
พี่เปิ้ลลูกร้องเปล่า
ถ้าถ้ามันสวยครับขึ้นในเบิร์ดเหรอ
บ้านนู้น
ไอ้แมวอยากกินเขามันท้อง
อันนี้มันปลามาก